สวัสดีค่ะ ออยดาวกระจายนะคะเหตุผลที่ออยมาอยู่ที่เดอะคลินิกแห่งนี้ก็เพราะว่ามีปัญหาเรื่องความสวยความงามนะคะ คืออยากจะหน้าวีอินเทรนด์กับเขาหน่อยก็เลยตัดสินใจว่า เอ้ย วันนี้น่าจะมีเทคนิคดีๆจากเดอะคลินิกนะคะที่จะช่วยให้ออยเนี่ยนะคะสามารถมีใบหน้า V shape หน้าเรียวกระชับ แบบว่าจะหันมุมไหนก็สวยแล้วก็อินเทรนด์กับเขาได้ดังนั้นเนี่ยขอไปปรึกษาคุณหมอก่อนดังนั้นไปด้วยกันกับออยเลยนะคะ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
มีปัญหาค่ะคุณหมอหมอว่าออยสามารถจะทำยังไงให้ไอ้กระพุ้งแก้มตรงนี้ค่ะที่เหมือนอมลูกชิ้นตลอดเวลาเนี่ยมันหายไปอยากจะมีใบหน้าที่แบบดู V shape ดูเรียวสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำได้ไหมคะ
ก็เดี๋ยวคุณหมอจะแนะนำเป็นเครื่อง Vanquish Hifu นะครับ จะเป็นเครื่องกระตุ้นคอลลาเจนแล้วก็ยกกระชับนะครับผม
อืม
ครับ เครื่อง Vanquish Hifu เนี่ยก็คือเป็นเครื่องโฟกัสอัลตราซาวด์นะครับ
อืม
จะลงไปถึงชั้น SMAS นะครับช่วยในการยกหน้ากระตุ้นคอลลาเจน
แล้ว HIFU นี่ต่างกับเลเซอร์ตัวอื่นที่ยกกระชับได้ด้วยยังไงบ้างคะ
ครับก็คือ HIFU นี่เป็นเครื่องโฟกัสอัลตราซาวด์นะครับผมนะซึ่งหลังทำจะเห็นผลทันทีประมาณ 10-15%แล้วก็จะเห็นผลไปอีกเรื่อยๆครับ
อ๋อ ก็ เมื่อกี้ทำ HIFU เสร็จแล้วนะคะก็ตอนแรกกังวลว่าเอ๊ะจะเจ็บหรือเปล่าแล้วมันจะรู้สึกยังไงสุดท้ายมันเจ็บน้อยกว่ามดกัดรู้สึกเวลาทำมันจะแบบวึบยกแบบทุกครั้งที่คุณหมอยิงเลเซอร์มันจะรู้สึกเหมือนวึบขึ้นวึบขึ้นวึบขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราจะสัมผัสได้รู้สึกหน้ามันจะเหมือนแบบ ยกขึ้นอ่ะก็เป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะ